โอเคทุกคนคลิปนี้ก็จะมีการทำอัปเดตดีกว่านะครับผมเกี่ยวกับ M1014 Evo นะครับผมซึ่งคลิปที่แล้วผมก็ได้ทำไปนะครับผมมันมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่ามีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับผมมารับชมพร้อมกันเลยดีกว่านะครับผมก่อนไปดูนะกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับ <laughs> จะเป็นช่วงใหม่ไว้เนี่ย ชุดใหม่มูล อะไรสักอย่างเนี่ยแหละแต่มัน butterfly นั่นแหละ <laughs> สามารถมาเป็นเจ้าของได้แล้วในวันนี้นะครับผมมาสุ่มได้เลย AW Butterfly หรือ AW ผีเสื้อนั่นแหละนะครับผมวีรบุรุษนัดสุดท้ายมันก็ไอรัสนั่นแหละนะครับ กระเป๋าจิ้งจอกสามารถเป็นเจ้าของได้แล้วนะครับผมวันนี้บีซ่าท้าลมร้อนแต่ตอนนี้เป็นหน้าฝนสามารถเป็นเจ้าของได้แล้วนะครับผมวันนี้เลยนะผมมีทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะครับผมส่วนผู้หญิงนะครับก็จะมีลายด้วย สำหรับสายฟรีนะผมไม่ควรพลาดกิจกรรมนี้เลยนะกิจกรรม Hot Girl on the Beach ผมอ่านถูกปะวะน่าจะใช่นั่นแหละครับผมวิธีการได้รับเสื้อนะครับผมส่วนสีเขียวนะสามารถหาได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะครับผมเป็นต้นไปนะ ส่วนสีชมพูนะผมจะมีให้ดอกวันที่14นะผมตามพื้นนะหรือแบบเก็บกับปืนนั่นแหละนะครับแล้วก็ได้จากการล็อกอินด้วยนะครับผมอยู่ข้างบนเลยห้ามพลาดนะครับผมเก็บสำหรับกิจกรรมนี้ต่อไปนะครับผมรำระบำชาวเกาะนะครับผมล็อกอินนะฮะล็อกอินตามจำนวนนะผมเพื่อรับระเบิดถาวรนะผมโดยใช้เวลาแค่9วันเท่านั้นนะอ๋อเกือบลืมไปเลยนะครับผมตอนนี้ก็จะมีโหมดใหม่มานะผมคือโหมด ปามีดหรือมีดบินนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกโหมดหนึ่งนะครับผมคือโหมด team deathmatch นะครับผมคือตายเกิดตายเกิดนั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับผมสนุกมากเลยนะ โอเคทุกคนมาดูอันแรกกันเลยดีกว่านะผมว่าจะเป็นยังไง นี่ครับผมอันแรกนะครับผมก็จะเป็นโอ้โห อันนี้ถ้ามีเอฟเฟกต์แบบนี้ผมว่าแพงที่สุดแน่เลยนะผมทุกคนอันนี้ก็เพิ่มอัตราการยิง2นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมสีแดงนะ ก็สวยเลยใช้ได้เลยนะครับผมสำหรับสีแดงนี่มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ นี่นะครับผมสีที่มันเปลี่ยนแปลงขึ้นมานะผมคือสีขาวนั่นเองนะครับ เป็นอะไรที่แปลกมากเลยนะ เพราะว่าตอนนั้นผมไม่มีสีขาวไงในคลิปที่แล้วอ่ะ ย้อนกลับไปดูได้นะผมที่ปุ่มตัว I นะ ต่อไปนะผมเป็นสีเขียวนะผมสีนี้ก็มีที่ผม บอกไว้เมื่อคลิปที่แล้วเหมือนกันนะครับผมสามารถไปดูได้ นะครับ ใครที่อ่านภาษาสเปนออกนะครับผมก็ช่วยบอกกันด้วยนะครับผมว่ามันทำอะไรได้นะ อันนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับผมก็ ผิดคาดนิดนึงนะผมนึกว่ามันจะเป็นแบบ แพงที่สุดนะครับหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ damage เพิ่ม2นะผม ก็จะมีประมาณนี้เลยนะผมส่วนสีแดงนี่ผมว่ามีเอฟเฟกต์เยอะสุดใช่ไหมมันน่าจะเป็นแบบ แพงที่สุดแล้วนะครับผมเพราะว่ามีเอฟเฟกต์แค่นั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูชุดใหม่ดีกว่านะผมที่กำลังจะเข้ามานะผมคือชุดที่แบบ เป็นชุดของแรปเปอร์ไทยนะครับผมซึ่งมันก็เข้ามา3ชุดหรือ4ชุดนี่แหละนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ชุดแรกนะครับผมเป็นชุดนี้เลยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมว่าเป็นชุดใครนะ น่าจะเป็นชุดของออร์แกนิกป่ะ น่าจะเป็นชุดของออร์แกนิกนะครับไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูแป๊บนึงแล้วกันนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมชุด ต่อไปนะผมเป็นแรปเปอร์คนต่อไปนะ แรปเปอร์หัวขาว ใครวะเนี่ยผมไม่รู้จักสักคน <laughs> เดี๋ยวผมให้ดูสักครู่นะครับผมชุดของแรปเปอร์ไทยนะผมคิดว่าน่าจะเป็นแรปเปอร์ไทยนะต่อไปนะครับผมเป็นชุดของ The Flamingo นะครับผมแรปเปอร์ไทยเหมือนกัน ผมก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่าผมไม่ได้ติดตามเพลงไทยสักเท่าไหร่นะผม เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูก็ได้นะครับผมว่ามีใครบ้างนะ ก็ประมาณนี้เลยนะ นะครับผมถ้าใช่นะก็น่าจะใช่นั่นแหละนะครับแต่ชุดออร์แกนิกมาจากไหนผมก็ยังไม่แน่ใจ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผม มีอยู่3คน4คนนะผม4คน4คนเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูอีกอันนึง ก็เป็นชุดนี้เลยนะผมข้างหลังเป็นเสือ ข้างหลังเป็นชุดเสือนะเป็นผ้าคลุมเสือผ้าคลุมไหล่ เท่อยู่นะครับผมก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผมที่ผมจะเอามาอัปเดตในวันนี้นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้บ๊ายบาย